รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันเช่นเคยในรายการท่องไปกับนายเกษตรนะครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์นี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ตำบลจันอัดอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา <laughs> มาทำไมที่นี่ครับเขาบอกว่าช่วงนี้ที่นี่แล้งมากๆครับคุณผู้ชมข้าวตายหมดแล้วครับไม่เหลือให้เห็นแล้วครับมีแต่หญ้าขึ้นแทนและล่าสุดก่อนที่เราจะมาพายุก็เข้าโอ้โหเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับคุณผู้ชมครับแต่ใน สิ่งที่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดที่โอกาสไม่ดีแบบนี้มีเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแดงคนหนึ่งฮะได้ศึกษาหาวิธีที่จะเอาตัวรอดครับ เขาได้เข้าไปสืบค้นในอินเทอร์เน็ตว่าเขาจะทำการปศุสัตว์หรือจะเลี้ยงอะไรกันดีในเมื่อทำการเกษตรไม่ได้เขาก็ไปเจอไก่ดำมองโกเลียครับ ก็เลยนำไก่ดำมองโกเลียมาเลี้ยงในหมู่บ้านปัจจุบันนี้ประสบความสำเร็จมีเครือข่ายกว้างใหญ่มากๆมีเครือข่ายเยอะแยะมากมายแต่กว่าใครที่จะมาอยู่ในเครือข่ายที่จะเลี้ยงไก่ดำมองโกเลียนั้นจะต้องมาศึกษาเรียนรู้จากเขาก่อนครับเขาถึงจะยอมให้เลี้ยง <laughs> จะเป็นอย่างไรไก่ดำมองโกเลียนี้จะเลี้ยงยากง่ายแค่ไหนแล้วก็เด็กหนุ่มรุ่นใหม่ที่ผมบอกว่าเขาเป็นเด็กเก่งเด็กขยันไฟแรงจริงๆเนี่ย หน้าตาจะหล่อเหลาสู้ผมได้ไหม <laughs> ตามผมไปดูเลยครับ
เลิกดีกว่าก็เลิกซะดีกว่า ที่ได้คบมาแบบเพื่อนก็น่าจะพอ เห็น กันอยู่ รู้ว่าเธอเองก็รอ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของฟาร์มไก่ดำมองโกเลียแล้วครับกับผมอยู่กับน้องเอครับสวัสดีครับน้องเอครับสวัสดีครับ
ใช่
สวัสดีครับ
โอ้โห คนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่า young smart farmer <laughs> น้องเอครับ อยากถามถึงจุดเริ่มต้นในการที่น้องเอหันมาเลี้ยงไก่ดำมองโกเลียเนี่ยครับ
ครับจริงๆแล้วก็ นึกอันดับแรกเลยครับก็คือคนหันมารักสุขภาพเพิ่มขึ้นแล้วก็พื้น เกี่ยวกับพื้นที่ของในหมู่บ้านเป็นดินเค็มซึ่งไม่สามารถทำการเกษตรใดๆได้นอกจากข้าวแล้วก็มะขามเทศนะฮะก็เลยหันมาเลี้ยงในรูปแบบของการทำปศุสัตว์
อืม อืม อือฮึ อือฮึ
ก็เมื่อก่อนก็จับทั้งวัวควายแล้วก็หมูก็มาจบที่ไก่ครับก็มาเน้นหลักเป็นที่ไก่แต่ว่าต้องหาไก่ชนิดใดชนิดหนึ่งที่ให้มูลค่าที่สูงกว่าไก่บ้านทั่วไปครับผม
ก่อนที่จะมาเลี้ยงไก่ดำมองโกเลียเนี่ยเราได้ทำอะไรก่อนไหมหรือไปศึกษาที่ไหนเราถึงได้รู้ว่าไอ้ไก่ดำมองโกเลียเนี่ยมันเลี้ยงบ้านเราก็ได้แล้วมันให้ราคาดีแต่ถามว่า เกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยค่อนข้างจะอ่อนในเรื่องของช่องทางการตลาด
ครับผม
เพราะไก่ดำมองโกเลียเราก็รู้อยู่แล้วว่าราคามันค่อนข้างสูง
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะ ตอนนี้เอ๊ทำยังไงฮะ
ก็คือก่อนที่ผมศึกษาเกี่ยวกับไก่ดำสายพันธุ์มองโกเลียนี่มานะครับผมก็มีไก่ดำอีกหลายๆสายพันธุ์
อ่า
3-4 สายพันธุ์ที่จับมานะครับก็มันเน้นหลักตรงสายพันธุ์มองโกเลียเพราะว่ามีขนาดที่ใหญ่แล้วก็น้ำหนักเยอะโตเร็วแล้วก็ความนิ่งเรื่องสายพันธุ์
อือฮึ อือฮึ อ่า
ชัดเจนก็คือเนื้อดำกระดูกดำอย่างชัดเจนครับก็ออกจากในแนวรูปแบบของเนื้อเทาดำบ้างเพราะฉะนั้นในการเลี้ยงของผมเนี่ยผมศึกษาทางด้านของเว็บไซต์ครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ครับอยู่หน้าคอมพิวเตอร์มาตลอด
อ๋อ อ่า อ๋อ อ่าฮะ
ก็เลยใช้ช่องทางในการที่ทำงานนั้นเอาเวลาว่างเนี่ยมาศึกษาในรูปแบบของธุรกิจตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับผม
นี่เอ๊ะเป็นโปรแกรมเมอร์ทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อ่ะแล้วยังไงถึงหันมาไม่ได้จบเกษตรไม่ได้จบอะไรเลย
ไม่ได้จบเกษตรครับ
เหรอแต่หันมาสนใจเกษตรตอนนี้ยังทิ้งในเรื่องของโปรแกรมเมอร์ไปอยู่ให้ทิ้งยัง
ทิ้งแล้วครับ
โอ้โห
ทิ้งเลยครับ
คือเกษตรดีกว่า
ใช่ครับผม
สบายใจกว่า
ถูกต้องครับ
เหรอทีนี้ช่องทางการตลาดล่ะไก่ดำมองโกเลียมาราคาแพงถูกไหม
ครับผม
คนกลุ่มน้อยไม่ใช่กลุ่มใหญ่ที่จะทานไก่ดำ
ครับ ใช่ครับ
เออ
ก็ผมทำตลาดตอนแรกนะครับผมนึกถึงตลาดชั้นสูงไว้เลยครับเพราะว่าไก่ดำเนี่ยในถ้าเรารู้กันก็คือจะกินในสมัยราชวงศ์เพราะฉะนั้นผมต้องการทำของให้สมัยราชวงศ์กินก็คือคนมีเงินเพราะฉะนั้นในการหลักการทำตลาดของผมก็คือผมใช้เวลาในการ4ปีศึกษาแล้วก็ 2ปีในการทำจริงๆจังๆ
อ่า อ่า อืม
ครับผมก็เริ่มจากการขายให้คนชั้นสูงก่อน
อืม
ก็ได้รับเกียรติจากท่านรอง สารวัตรจหอมาซื้อไก่ของผมซึ่งเป็นเด็กคนหนึ่งที่ขายไก่ตัวละ800ให้กับท่านรองได้ก็เป็นจุดประกายมาตั้งแต่นั้นมาเลยครับก็เริ่มขยายพันธุ์มาเรื่อยๆครับผม
ขายไก่ดำให้รองสารวัตร
ครับผม
ไปเชือดตุ๋นกิน
ใช่ครับ
ไม่ได้ไปเลี้ยงต่อ
ใช่ครับ
ท่านรองสารวัตรทานไก่ดำตัวละ800
ครับผม
ซื้อจากเด็กหนุ่มที่เพิ่งเลี้ยงไก่ดำมองโกเลีย
ครับผม ถูกต้องครับ
นั่นก็คือจุดเริ่มต้นเลยที่ว่าเอ๊ะถ้าเราทำจริงมันก็คือขายได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหและไก่ดำมองโกเลียมันเลี้ยงยากไหม
อัตราการเลี้ยงของเขาง่ายมากครับเพราะว่าข้อที่หนึ่งคือมันเป็นไก่ที่เป็นไก่พื้นบ้านหรือไก่ป่าของทางประเทศจีนอยู่แล้ว
อ่า อือหือ
ทีนี้เวลาการมาปรับเปลี่ยนพันธุกรรมของเขาเนี่ยฮะก็คือมันมีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยประมาณ20ปีแล้วครับมีคนไทยเนี่ยนำมาเลี้ยงอยู่แถบม้งหรือว่าทางแถบทางภาคเหนือที่อากาศที่ดีพอสมควรแล้วก็
ครับ อ่า อือหือ
โชคดีอย่างหนึ่งก็คือมีนักวิจัยที่อยู่ทางมหาวิทยาลัยเกษตรสกลนครชื่ออาจารย์ภานุวัฒน์ครับผมก็คือ นำมาวิจัยแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ให้มาอยู่ในประเทศไทยได้ผมก็เลยได้ยินดีไปรู้จักกับท่านแล้วก็นำมาขยายพันธุ์ต่อครับ
อ๋อ โอ้โหจริงๆไก่ดำมองโกเลียนี่ก็คือเขา ไก่ดำจริงคืออยู่ประเทศมองโกเลียถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คืออยู่ในพื้นที่หนาวแต่บ้านเรามันร้อนแล้งยิ่งแต่บ้านจันอัดของเราเนี่ยยิ่งแต่ไม่มีน้ำเลยเนี่ยแล้งเป็นดินทรายดินเค็มเลยเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ก็ยังสามารถถูกพัฒนา ให้มาเลี้ยงในบ้านเราได้แล้วก็เลี้ยงได้ทุกภูมิประเทศในประเทศไทย
ครับผม ครับผม
ก็คือสรุปว่าเลี้ยงง่ายล่ะ
ครับผม
การดูแลการเลี้ยงเหมือนเลี้ยงไก่บ้านเราไหมหวานๆเม็ดคงเม็ดข้าวให้กินได้ไหม
เหมือนกันทุกประการครับวิธีการเลี้ยงก็คือหว่านข้าวให้กินหรือไม่ก็ให้เขากินดีหน่อยก็คือให้อาหารก็คือบำรุงเกี่ยวกับโครงสร้างเขาเพราะว่าเป็นไก่ที่
เหรอ
โครงสร้างโตพอสมควร
อืม
พ่อพันธุ์เคยทำน้ำหนักเอาไว้ที่ถึง6กิโล6ขีดเลยครับพ่อพันธุ์ต่อตัวครับผมเพราะฉะนั้น
ฮะ อ่ะฮะ
ครับเพราะฉะนั้นในการที่ให้อาหารเขาก็อาจจะมีการเสริมอาหารตามท้องตลาดเข้าไปบ้างบางส่วนครับผม
ถามอีกนิดหนึ่งในช่วงนี้ ไก่ดำมองโกเลียในฟาร์มของเราเนี่ยเราเลี้ยงจำหน่ายอะไรแบบไหนบ้าง
ครับ ณปัจจุบันตอนนี้นะครับผมจำหน่ายลูกพันธุ์หลักๆครับผมแล้วก็จำหน่ายเป็นระบบการขุนก็คือส่งเนื้ออีกหลักครับก็คือณปัจจุบันก็คือส่งขายในประเทศไทยเองแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศลาว
หนึ่งลูกพันธุ์ อื
ครับผมเพราะฉะนั้น
มโอ้โห
ก็คือในการหลักการทำตลาดของผมก็คือมีฐานการรับเอาไว้แล้วแค่เราผลิตส่งในรูปแบบให้กระจายโอกาสให้เกษตรกรด้วยครับผม
ก็คือเราต้องการสร้างเครือข่าย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะหนึ่งลูกพันธุ์
ใช่ครับ ครับ
จำหน่ายลูกพันธุ์สองขุนเนื้อ
ครับผม
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับผม
ทำได้ไหมฮะ
ทำได้หมดครับ
ทำได้ด้วยเหมือนกันเอาล่ะตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะเห็นว่าไอ้ไก่ดำมองโกเลียรูปร่างลักษณะจะเป็นอย่างไรแต่หลายๆท่านอาจจะเห็นแค่ไก่ดำตุ๋นยาจีนที่อยู่ตามภัตตาคาร
ใช่ครับ ครับผม
ยังไม่เคยเห็นตัวเป็นๆ
ครับ
ว่าเป็นอย่างไรงั้นรบกวนเอพาเราไปดูแล้ววันนี้จะศึกษาวิธีการเลี้ยงไก่ดำมองโกเลียโดยละเอียดว่าเลี้ยงกันยังไงและใครสนใจที่อยากจะเป็นเครือข่ายกับน้องเอทำได้ยังไงพาผมไปดูในข้างในได้ไหมฮะ
ได้ครับยินดีครับ
งั้น ตามมาเลยครับผม นี่เราเปิดไว้ได้เลยไหมฮะ
เปิดได้เลยครับผม
ไก่ไม่หนีนะครับ
ไม่หนีครับ
คือตอนนี้เนี่ยก็เอก็พาเราเข้ามาอยู่ใน เขาเรียกอะไรเล้าไก่เหรอ
ครับผม
นะฮะซึ่งด้านข้างเล้าไก่ก็จะบอกมีสระน้ำไว้ด้วย
ครับผม
น้ำนี้นี่น้ำนี่เราเลี้ยงปลาหรือเอาน้ำนี่มาเลี้ยงไก่ด้วย
เอาน้ำมาเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงไก่ได้ด้วยครับ
อ๋อนะฮะ
ครับก็คือใช้ในรูปแบบของธรรมชาติที่สุดครับผม
เขาบอกว่าน้ำในบ่อแบบนี้จะเลี้ยงไก่ได้ดีกว่า
ได้ดีกว่าครับเพราะว่าข้อดีในน้ำที่มีเนี่ยมันจะมีแร่ธาตุที่มาจากดินแล้วก็จุลินทรีย์แล้วก็พวกแพลงก์ตอนที่อยู่ในน้ำอยู่แล้วครับทำให้ไก่กินแล้วมีสุขภาพที่แข็งแรง
อือฮึ แต่ต้องเป็นบ่อธรรมชาติที่ไม่มีน้ำจากที่อื่นไหลเข้ามานะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ถูกไหม แต่ถ้าเป็นน้ำตามคลองนี่เราปล่อยน้ำจากคลองเข้ามานี่ไม่แนะนำ
ไม่เหมาะครับไม่แนะนำ
ไม่เหมาะนะมันอาจจะมีสารมีอะไรเข้ามา
ใช่ครับ
อ่ะคราวนี้ผมอยากเห็นจังเลยว่าไอ้ไก่ดำมองโกเลียเนี่ยมันเป็นอย่างไร จะดูจุดไหนเป็นจุดแรกครับเอ๊ะ
อันนี้เป็นคอกแรกครับเป็นพ่อแม่พันธุ์ขั้นต้นอยู่ในช่วงที่ผมเริ่มศึกษาแล้วก็เลี้ยงมาจริงๆจังๆ
คอกแรกเลย อ๋อ งั้นเข้ามาดูข้างในเข้ามาดูข้างใน
ครับผม
นี่คือจะเป็นคอกแรกที่ว่าเราเริ่มเลี้ยงแล้วก็จะมีพ่อแม่พันธุ์อยู่ในนี้
ใช่ครับ
เออไก่ดำมองโกเลียเนี่ย มันมีลักษณะจุดเด่นอย่างไรมันมีกี่สีมันมีกี่สายพันธุ์
ครับ ข้อดีของสายพันธุ์มองโกเลียนะฮะจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ6สีคร่าวๆนะครับก็จะมีขนขาวอย่างที่เห็นอยู่แล้วก็ขนทองขนดำแล้วก็หวายกาบหมากแล้วก็สีเทาครับผม
โอ้คือสีขนมันจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ตัวมันสีดำถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เอาอย่างเงี้ยเนี่ยสีขาวเนี่ยจับได้ไหมฮะ
จับได้ครับจับได้ครับ
ผมจับได้ด้วยเนี่ย นี่คือสีขาว
ครับผม
เดี๋ยวผมจะทำยังไงถึงให้มันนิ่ง <laughs> เดี๋ยวอย่าไปไหนอยู่ก่อนอ๋อโอเคได้แล้ว การดูไก่ดำมองโกเลียอธิบายนิดนึงคือบางคนเขาอาจจะโดนหลอกก็ได้เวลาไปซื้อ
ครับผมลักษณะของไก่ดำของมองโกเลียนะฮะก็คือจะเป็นต้องเป็นหงอนจักแบบนี้นะครับเหนืองยาว
อืม
แล้วก็ขนาดของขนหรือว่าขนาดลำตัวเนี่ยก็จะใหญ่กว่าไก่ปกติทั่วไป
อ่า
เพราะว่าในประเทศไทยเราเองมีไก่ดำถึง4สายพันธุ์ ครับ 4-5 สายพันธุ์ตอนนี้ก็จะมีอาจารย์พานุวัฒน์
อ๋อ
ได้พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาใหม่อยู่ในประเทศไทยของเรากำลังจะตั้งทูลเกล้าถวายในหลวงเรานะครับ
อืม
ก็จะเป็นชื่อสายพันธุ์ KU ภูพาน
อื
อีกสายพันธุ์หนึ่ง
ม
จะเป็นมองโกขนขาวล้วนทั้งหมดแต่ว่าคัดเฉพาะพ่อพันธุ์ที่โครงสร้างใหญ่แม่พันธุ์ที่ดำสนิทนะฮะไปทับ
อ่า อื มอย่างนี้เลยนี่ลักษณะเหมือนไก่แจ้อะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม คือแต่ถ้าหงอนไม่เป็นแบบนี้ก็แสดงว่ามันกลายพันธุ์ไปแล้ว
ใช่ครับมันกลายพันธุ์ครับผม
เออเอ๊ะถึงแม้ว่านี่ตัวขาวไอ้นั่นตัวดำไอ้นี่ตัวสีทองนั่นตัวสีกาบหมาก
ครับเนื้อเป็นสีเดียวกันทั้งหมดครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
แล้วมันทับกันผสมกันไปกันมาได้ไหม
ได้ครับไม่เป็นไรครับผม
สีไม่เพี้ยนเหรอ
ใช่ครับไม่เพี้ยนครับ
ยังไงทำไมมันถึงไม่เพี้ยนอ่ะ
มันมี6สเต็มเซลล์ก็คือ6
ในตัวมันเองเหรอ
ใช่ครับผม
เออ
เพราะฉะนั้น1สเต็มเซลล์คร่าวๆก็จะใช้ได้ประมาณ 30-60 ปีต่อ1สเต็มเซลล์เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเลือดชิดสักเท่าไหร่ครับนอกจากการขยับสายพันธุ์ก็คือปรับเปลี่ยนพ่อพันธุ์บ้างเป็นบางครั้ง
เออ เออ อืม
ครับผม
แล้วเวลาปล่อยให้มันทับก็คือปล่อย มันไปเลย
ครับปล่อยทับโดยธรรมชาติครับผม
คือมันก็วิ่งทับกันเองล่ะ
ใช่ครับ
เออ
เลียนแบบไก่บ้านให้มากที่สุดนะฮะ
เออแล้วถ้าไอตัวเนี้ย มันถ้าไก่บ้านหลุดเข้ามาตัวหนึ่งไงตัวผู้ไก่ชนหลุดเข้ามาตัวหนึ่งไง
ก็เสียหายครับเพราะใช่ครับเพราะฉะนั้นผมจะมีวิธีการคัด
เสียหายหมดเลย เออ
ก็คือถ้ารู้ว่าพ่อไก่ชนหลุดเข้ามาเนี่ยผมจะคัดไก่ทิ้งทั้งหมดเลย1
เออ
เดือนคัดทิ้งทั้งหมดเลยครับ
โอ้โห ไม่เสี่ยง
ไม่เสี่ยงครับ
ไม่เสี่ยงต่อเลย
ใช่ครับ
ปล่อยไปเลยโอ้โห
ใช่ครับ
โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองคือถ้าเป็นไก่มองโกเลียก็คือให้มองโกเลียมาทับกันเอง
ครับผม
แต่ถ้าไปทับกับไก่บ้านเนี่ย มันเพี้ยนไปเลยแต่ตัวเนื้อไก่มันก็จะไม่ใช่เป็นไก่ดำใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
เออ
มันจะเกิดผลเสียมากกว่าผลที่จะได้ครับกับเกษตรกร
โอ้ อืมอย่างนี้คือไก่เนี่ยไก่ที่เรามาเลี้ยงเนี่ยไก่สาวที่มันจะผสมพันธุ์เนี่ย
ครับ
มันอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่
อายุอยู่ที่ประมาณ5 เดือนครึ่งถึง6 เดือนครับก็จะเริ่มวางไข่แล้ว
อืม
ครับผมก็คืออยู่ในระยะเหมือนกับไก่บ้านทั่วๆไปแต่ว่าถ้าในรูปแบบของการขายเนื้อ
เออ
ก็เขาจะเลี้ยงอยู่แค่ที่ประมาณ2เดือนครับหรือ60วันก็จะขายได้ละครับผมก็คือจะรับซื้ออยู่ใน
อืม
ไซส์อยู่ที่ 1.2 ถึง 1.5 กิโลกรัมละ150บาทครับผม
ลักษณะที่ไก่จะไข่เนี่ยเราทำเหมือนไก่บ้านเลยอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ เหมือนกันทุกอย่างครับ
ให้อยู่ในเนี่ยมีฟงมีฟางมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
คือให้ปล่อยเป็นธรรมชาติที่สุดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
เออ
ก็ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรมันมากเพราะว่าเราต้องตระหนักเสมอว่ามันคือไก่ป่า
อือฮึ
สัญชาตญาณก็คือไก่บ้านไก่ป่าผสมกันเพราะฉะนั้นครับครับผม
อ๋อเหรอไก่มองโกเลียคือไก่บ้านกับไก่ป่าผสมพันธุ์กัน
ใช่ครับใช่ครับ
โดยที่บ้านเขาอะนะต้นกำเนิดเขาเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผม
การออกไข่ของเขาแต่ละครั้งเขาออกกี่ฟองนะฮะ
มันอยู่ที่20 ถึง 30ฟองต่อครั้งต่อตัวครับผม
โอ้โห
ครับผมเพราะว่าเขามีขนาดโครงสร้างที่ใหญ่อยู่แล้วการให้ไข่ของเขาเลยดกพอสมควรครับ
อือฮึอือฮึ อ๋องั้นถ้าเกิดว่าเราจะดูไก่สมบูรณ์เราก็ต้องขุนให้มันสมบูรณ์
ใช่ครับ
เขาถึงจะออกมาดีเขาตกใจไหม
ใช่ครับ เป็นไก่ที่ไม่ขี้ตกใจนะครับ
เออ
เพราะว่าเป็นไก่ป่าที่คุ้นคนพอสมควร
โอ้อย่างนี้เราก็จับได้อย่างเมื่อกี้นะผมจับได้ง่ายๆเลย
ครับ ครับ ใช่ครับซึ่งไม่เหมือนกับไก่ดำสายพันธุ์ที่ประเทศไทยผลิตขึ้นมาอันนั้นจะเป็นไก่ดำที่ตื่นคนพอสมควรเพราะจะมีนิสัยไก่ป่าที่รุนแรงพอสมควรครับ
เออ อืม อืมเอ๊ะแล้วอย่างพอไข่มันออกมาเนี่ยเราให้มันฟักเองไหมฮะ
ผมไม่ได้ให้ฟักเองครับผมใช้ตู้ฟักทั้งหมดเลยเพราะว่ารองรับกับการกับความต้องการของตลาดแล้วก็ของลูกค้าที่สั่งออเดอร์ยอดจองอยู่ที่ประมาณ4เดือนล่วงหน้าครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราให้แม่มันฟักเนี่ยมันจะนอนฟักทั้งหมด21วัน
เออ อืม อืม เออ
แล้วเลี้ยงลูกอีก1เดือน
เออ
ครับกว่าจะจับแยกออกได้ก็เสียเวลาไปทั้งหมดประมาณ2เดือน
แต่ถ้าเราฟักเอง
ถ้าเราฟักเองเขาจะหยุดการให้ไข่1สัปดาห์
อ่า
แล้วอีก1สัปดาห์ต่อไปเขาจะไข่อีกต่อไปเลยครับ
อ่าอ๋อ
เพราะฉะนั้น เป็นการย่นระยะเวลาในการให้ไข่ของเขา
ไม่งั้นเนี่ยถ้าเขาฟักเองเขาเลี้ยงเองเนี่ย <coughs> เขาไม่ให้เราจับเลย
ครับ ใช่ครับ
เอ
มันจะใช้เวลานาน
อ ถ้าอย่างเงี้ยเราก็ยกไก่ออกได้เลย
ได้เลยครับ
ผมจับยกได้ไหม
ได้ครับยกได้เลย
ผมอยากรู้ว่าหลังข้างหน้ามีไข่ไหม
ได้ครับยกได้เลยครับ
เขาไม่ว่าเราเหรอฮะ
ไม่ว่าครับ
โอ้อย่างนี้เลยโอ้ ออกมาเป็นไข่อย่างนี้เลยนะฮะ
ครับผม
อย่างนี้เราก็เก็บไปฟักได้เลย
ครับผม ใช่ครับ
ไข่ไก่ดำมองโกเลียออกอย่างนี้มีราคาเลยไหมฮะ
มีเลยครับ
ฟองละ
ฟองละ100บาทครับผม
โอ้แต่ถ้าเป็นไข่ไก่ตามบ้านเราฟองละ3 บาท
ใช่ครับ
<laughs> ซื้อไปฟักเองก็100
ครับผม
ถ้าเราฟักให้ล่ะ
100บาทเหมือนกันครับ
เหมือนกันล่ะครับโอ้งั้นผมให้เอฟักให้ดีกว่า
ครับผม ได้ครับ
<laughs> เขาอย่างเงี้ยพอเราเอาไข่ออกมาปุ๊บอีก1 สัปดาห์
<laughs> ครับผม
เขาจะไข่อีก
ใช่ครับ
โอ้นี่คือทั้งหมดนี่คือไก่ พ่อแม่พันธุ์ที่เตรียมจะฟักละ
ใช่ครับผม
อยู่ในเล้านี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะเดี๋ยวมีโรงเรือนหนึ่งให้ผมดูอีกไหมฮะ
ใช่ครับ มีอีก2โรงเรือนครับผม
งั้น
ที่เป็นไก่สาว
ไก่สาว
ที่ใช่ครับกำลังเริ่มไข่เลยครับ
โอ้ไอ้นี่คือไ
นี่ไก่
ก่เสียสิ่งละ
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้เสียซิงแล้วไข่แล้ว
ครับผม
นะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเอก็จะจับไอ้ไข่ตรงเนี้ยเก็บเนี่ยไปฟัก
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เลี้ยงต่อไปหรือส่งจำหน่ายต่อไป
ครับผม
แล้วแต่เราสามารถเก็บไว้ก่อนได้ไหมว่าเอ๊ะอย่างตอนนี้ยังไม่มีออเดอร์สั่งยอดจองอ่ะเราสามารถเก็บไข่ไว้ได้ไหม หรือไม่ได้
จริงๆไม่ได้ครับไข่มันจะอยู่ในอุณหภูมิปกติ ทั่วไปเนี่ยอยู่ได้แค่7 วัน
อ่า
ถ้าหลังจาก7 วันก็คือจะเสียหายเลยฮะก็คือไข่จะไม่มีเชื้อละ
อ่า อันนี้ก็เป็นไข่ดาวอย่างเดียว
เชื้อเขาจะตาย ใช่ครับผม
อ๋อแต่ถ้าอย่างเงี้ยเราคือเก็บฟักเลย
ครับผม
ฟักเลยฟักเลยอย่างเดียวเลย
ครับผม
โอเคฮะงั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งที่เป็นไก่สาว
ครับผม
ที่ยังไม่เสียซิงพร้อมที่จะถูกตัวผู้เข้ามาผสมพันธุ์เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับผม ครับ
ท่องละไปทั่วเมืองไทย ไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
งดเหล้าเข้าพรรษามา1 เดือนกำลังใจคนงดเหล้าก็เริ่มถดถอย
น้ำมะนาวชื่นใจแม่ทำไว้ให้
หวัง สุดยอดเลยงดเหล้าได้เป็นเดือน
หวังตั้งแต่งดเหล้าเนี่ยงานดีขึ้นเยอะเลยนะ หวังกินเหล้า
เดี๋ยว พี่หวังกลับบ้านกัน ผัวใครเนี่ยทั้งเก่งทั้งหล่อ
เข้าพรรษานี้มาสามัคคีกัน
ไหนขอดมปากหน่อยสิ
เหม็นกลิ่นเหล้าไหม
ไม่เหม็น
ช่วยชมให้กำลังใจ ให้เขางดเหล้าครบพรรษา
ท่องละไปทั่วเมืองไทย ไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
โอ้คุณผู้ชมครับตอนนี้เอก็พาผมมาอยู่ในเล้าไก่ที่เป็นไก่สาวที่ยังไม่เสียซิง <laughs> แต่ว่า ในเล้าเนี่ยจะเป็นไก่สาวไก่สาวของเราในที่นี้คืออายุเท่าไหร่
6 เดือนครับ5 ถึง 6 เดือน
5 ถึง 6 เดือนแล้วครับเอมาทางนี้ฮะ
ครับผม
5 ถึง 6 เดือนก็คืออยู่ในช่วงอัตราที่มันมีเชื้อเดินเต็มตัว
ใช่ครับ
แล้วก็พร้อมที่จะผสม
ใช่ครับ
ในการผสมไก่ดำมองโกเลียเนี่ยที่ว่าปล่อยเป็นธรรมชาติแต่ก็ต้องมีอัตราส่วนนะ
ครับผม ใช่ครับ
ว่าเราจะปล่อยตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัว
ก็ผมใช้ตัวเมีย5 ตัวต่อตัวผู้1 ตัวครับผมในการรวมฝูง
อืม แล้วฮะ
ครับผม
แล้วไอ้ตัวผู้เราต้องมีอายุมันไหม
ตัวผู้ต้องอายุประมาณ8 เดือนขึ้นไปครับ
โอ้ตัวผู้จะต้องแก่กว่า
ใช่ครับ
ก็ปล่อยมันผสมไปอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
เมื่อมันผสมแล้วเนี่ย หลังจากนั้นกี่วันมันถึงจะให้ไข่ให้อะไรเรา
ก็หลังจากที่มันผสมไปอยู่ในช่วงระยะก็คือ3 ถึง 1 อาทิตย์ครับ3 วันถึง1 อาทิตย์
โอ้โห ก็ตั้งท้อง
ใช่ครับ
ออกไข่เลย
ใช่ครับผม
โอ้โห เอ๊ะมันร้อนไหมมันร้อนไหม
ก็จริงๆไก่สายพันธุ์นี้ไม่ชอบอากาศร้อนนะครับ
เออเออ
ก็ผมก็เลยใช้หลักการวิทยาศาสตร์แล้วก็หลักวิศวะในการทำโรงเรือนก็คือใช้สังกะสีที่บางที่สุด
อืม สังกะสีที่
บางที่สุดครับ
บางที่สุด
ถูกที่สุด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าสังกะสีที่บางที่สุดมันจะไม่อมความร้อนครับจะคายความร้อนได้ดีสังเกตไหมครับว่ายืนอยู่ในนี้มันจะ
อ๋อเหรอ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเท่าไหร่ใช่
จะเย็นมากครับแล้วก็โรงเรือนจะต้องเปิด 80-100%
โอ้ก็คือเป็นแค่ตะข่ายบางเงี้ย
ใช่ครับผม
คือให้มองให้มันมองเห็นนู่นนี่นั่นได้หมดเลย
ใช่ครับผม
ลมก็จะโกรกได้ดีถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้ เออก็คือทำง่ายๆนะ
ครับผม
เหมือนแค่เป็นเพิงพอมีเพิงมา
ใช่ครับอันนี้เป็นแค่ที่นอนแล้วก็ที่ให้ไข่เขาแค่นั้นเองครับ
เออ เราต้องคำนึงถึงความสะอาดมันไหม
คำนึงครับเพราะว่าผมจะมีการฉีดพ่น EM ทุกๆสัปดาห์ ครับแล้วก็สังเกตได้เลยว่าจะไม่มีกลิ่นเหม็น
เออ อืมอืม
ที่อยู่ในนี้นะครับจะไม่เหม็นจะไม่รบกวนบ้านรอบข้าง
อืม
ครับจะมีการบำบัด น้ำที่ดีมีการกระจายตัวมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำในรูปแบบของคลองได้ครับผมทั้งหมดเลย
โอ้คือพอถ้าเกิดมันโกรกเนี่ยเราจะมีน้ำมีอะไรอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหมเราก็ดูดน้ำจากคลองอะไรเข้ามา
ครับ ใช่ครับ
เราก็บำบัดได้ให้ลมมันโกรกตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับ
กลิ่นก็จะไม่ไปรบกวนเพื่อนเพื่อนบ้านด้วย
ใช่ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยแม้แต่เราเลี้ยงไก่ขนาดนี้
ครับ
เยอะขนาดนี้ยังไม่มีกลิ่นเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วส่วนมูลไก่มันล่ะ
มูลไก่เอาไปนำเป็นปุ๋ยครับ
อ๋อ
ก็ไปใส่ไผ่ที่ปลูกไว้แล้วก็ใส่นาข้าวที่ทำกันทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ ไอ้ไผ่นี่ที่บอกว่าซื้อมาจากผู้ใหญ่โชคหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
<laughs> ซื้อขายกันเองว่ากันเถอะ
ครับผม
<laughs> ผู้ใหญ่โชคก็ซื้อไก่จากที่ไป
ครับ
<laughs> อ่ะนี่คือดูเหมือนง่ายๆนะพี่
ครับ
มันไม่ได้ยากเลยอ่ะ
ผมทำให้มันง่ายที่สุดครับเพื่อให้เรามีเวลา ทำอย่างอื่นนอกเหนือจากไก่ได้อีกครับผม
แต่กว่าจะง่ายมันก็ต้องมีอุปสรรค
ถูกต้องครับ
มันมีโรคมีอุปสรรคอะไรไหมที่เราต้องคำนึงเป็นพิเศษเลยเนี่ยไก่ดำมองโกเลีย
มีครับมีครับไก่ดำสายพันธุ์มองโกเลียโรคที่เป็นหลักๆเลยก็คือโรคหวัดหน้าบวม ก็คือครับเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูอยู่วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู
โอ้ อ๋อ งั้นไปดูดีกว่าว่าโรคที่คุณผู้ชมถ้าจะเลี้ยงไก่ดำมองโกเลียเนี่ยโรคเขาเป็นอย่างไรแล้วหน้าตาโรคนี้เป็นอย่างไรคือถ้าเป็นแล้วนี่อันตรายเลยใช่ไหม
ครับ ถามว่าเป็นอันตรายแต่ว่าสามารถควบคุมได้ครับ
อืม
ควบคุมได้
งั้นไปดูกันครับ
ครับ
เอนี่คือลักษณะไก่ที่เป็นโรคใช่ไหม
ครับผม
โรคที่เอบอกคือโรค
คือโรคหวัดหน้าบวมครับ
จะเป็นเฉพาะไก่ดำมองโกเลียเท่านั้นเลย
จริงๆไก่ทุกสายพันธุ์เป็นหมดครับแต่ว่า
อ่า
โรคเนี้ยจะเจริญเติบโตได้ดีในไก่สายพันธุ์นี้
อ๋อ
ครับผม
มันมาจากฝนตกร้อนมากๆใช่ไหม
ใช่ครับความหมักหมมของ โรงเรือนแล้วก็เชื้อโรคที่มากับนกซะส่วนใหญ่ครับ
อ๋อจริงๆเราก็ฉีดวัคซีนมันอยู่แล้วนี่
วัคซีนเราทำแล้วครับแต่บางทีมันไม่ทั่วถึงทุกตัว
อืม
มันอาจจะทำให้เกิดได้เป็นบางตัวครับ
อืม
ครับผม
ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ตาดูที่ตา
ฮะ ก็คือระบบทางเดินหายใจของไก่ก็คือหู ตาจมูกเหนืองมันเนี่ยแล้วก็ปากเนี่ยจะเป็นระบบทางเดินหายใจเดียวกัน
อืม
พอเวลาส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเขาเนี่ยตันมันจะขึ้นตาฮะ โรคตัวนี้นะครับ
อย่างนี้ก็รักษายากไหม
รักษาไม่ได้แล้วฮะ
อันนี้ไม่ได้ละ
อันนี้คือตาบอดสองข้างไม่ได้แล้ว ครับผมก็
ก็ต้องปล่อยตามอายุขัยมันไปแต่ส่วนไหนที่เราดูทัน
ปล่อยไว้ ใช่ครับ ดูทันก็รักษาหายครับ
ก็ รักษาฉีดวัคซีนหายเลยจริงๆก็ป้องกันได้
ใช่ครับ หายเลยครับ ป้องกันได้ครับ
แต่ถ้าไม่รู้ติดหมด
ติดหมดครับ
แต่ถ้ารู้แยกออกมาคือป้องกันได้
ใช่ครับ
มีโอกาสหายยังทำราคาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปได้
ใช่ครับผม
โอ้ อ่ะนี่ก็คือระวังนะคุณผู้ชมจะเลี้ยงไก่ดำมองโกเลียก็ต้องระวังเรื่องโรคนี้อย่างเดียว
ใช่ครับ
มันมาพร้อมกับหน้าฝนหรือยังไง
มันมาพร้อมกับหน้าฝนครับผมก็ส่วนใหญ่แล้วก็อากาศที่ร้อนจัดพอสมควรครับมันทำให้เกิดเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเพราะฉะนั้นก็ต้องเสริมพวกวิตามินหรือไม่ก็แร่ธาตุผสมน้ำให้เขากินบ้างครับบางส่วน
ก็ตามที่
ใช่ครับ
บอกไปเมื่อครั้งที่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะคราวนี้อาหารก็ต้องเป็นแหล่งสำคัญในการที่จะขุนหรือในการเลี้ยงไก่ดำมองโกเลีย
ครับ
เอาอาหารอะไรมาให้ไก่พวกนี้
ตอนนี้ผมใช้อาหารที่ทำเองแล้วก็อาหารที่ทำซื้อจากท้องตลาดแต่ว่าในเรื่องของการมีไก่จำนวนเยอะ เลยต้องเน้นในเรื่องอาหารที่ลดต้นทุนพอสมควรครับผมเลยทำใช้อาหารกากมันหมักยีสต์
ฮะ
ของท่านปศุสัตว์ชัยบาดาล
เอากากมัน
ใช่ครับ
มาหมักกับ
ยีสต์ครับผม
ยีสต์ผสมกัน
ครับ ผสมกันหลายๆอย่างครับแล้วทิ้งไว้ประมาณ10มันจะมีส่วนผสมอยู่ประมาณ6-7อย่างครับผม
โอ้ เหรอนี่คือเป็นการลดต้นทุนด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้กระบวนการผสม
ใช่ครับ
อาหารไก่แบบนี้เราก็ซื้อหัวอาหารอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
โอ้นี่ก็หมดเยอะนะ
ลดต้นทุนได้เยอะพอสมควรครับ1ตันเนี่ยผมใช้เงินในการทำเนี่ยไม่ถึง 1,000 บาทต่อ1ตัน
อาหารไก่1 ตันเนี่ยนะใช้เงินไม่ถึง
ครับผม
1,000 บาท
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราซื้ออาหาร
1ตันเราจะใช้เงินอยู่ที่
สำเร็จรูป
16,800 บาท
โอ้โห10 เท่า
ครับผม
งั้นมาพาผมไปดูซิไอ้ทำหมูอาหารไก่ทำยังไงเอ๊ะ
ได้ครับ
ฮะมันมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
มันมีก็คือ
โอ้อยู่ตรงนี้เลย
ครับผม
<laughs>
อันนี้คืออาหารท้องตลาดทั่วไป
เป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูป
ใช่ครับผมก็คืออยู่ที่กิโลกรัมละ22
ครับผม
บาท
อ่าฮะ
ครับแต่อันนี้เป็นอาหารกากมันหมักยีสต์ที่ผ่านการหมักมาแล้วประมาณ10 วัน ต้นทุนในการทำก็คือกิโลกรัมละ73 สตางค์
โอ้โห
ส่วนผสมก็จะมีอยู่ในนี้ก็จะมีปุ๋ยยูเรีย
อ่า
แล้วก็กากน้ำตาล
อ่า
แล้วก็ น้ำตาลทรายแดง
อ่า
แล้วก็ยีสต์ครับผมแค่นี้ครับ
หมักผสมกันคลุกเคล้าตามอัตราส่วนนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องมาศึกษาอัตราส่วนที่นี่เอาเอง
ผสมกัน ใช่ครับ ได้ครับยินดีครับ
ว่าอัตราส่วนเป็นยังไงแต่กากมันเราก็ไปซื้อกากมันทั่วไปไอ้ที่อยู่โรงแป้งโรงมันเนี่ย
ครับผม ใช่ครับผม
ที่เขา ล้างมันออกมาแล้วก็ทิ้งไปเนี่ย
ใช่ครับ ที่นั่นเขาจะขายอยู่ที่ตันละ350 บาทต่อ1 ตัน
อ๋อเราก็ไปซื้อมาเลยทีเดียวเลย
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วเราผสมเก็บไว้ได้นานไหม
เก็บได้เป็นปีครับ
ทีเดียวเก็บได้เป็นปีเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
โปรตีนเขาอยู่ที่ประมาณ 14 ถึง 21% เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าจะมีแค่โปรตีนกับใยอาหาร เพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นต้องใช้อาหารตลาดเนี่ย
เสริมด้วย
มาเสริมเขาด้วยครับ ก็คือนำมาผสมแล้วก็ให้ไก่กิน ครับผม
เราก็ให้อาหารเนี่ย วันหนึ่งเช้าเที่ยงเย็นหรือว่ายังไงเอ่ย
ผมให้อาหารเช้ากับเย็น
เช้ากับเย็น
สองมื้อใช่ครับ
โดยให้ตัวกากมันผสมยีสต์กับหัวอาหารเนี่ย
ใช่ครับ
ควบคู่กันไปเลย
ใช่ครับ
ส่วนน้ำก็อย่างที่บอกว่าเราใช้น้ำจากบ่อ
ใช่ครับ
ก็ไม่ต้องผสมธาตุอาหารอะไรเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องผสมยาไม่ต้องไปใส่อะไรเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ถ้าเราจะขุนเป็นตัวล่ะขุนเป็นตัวเพื่อทำเป็นไก่ดำขาย
ครับ ต้องทำอีกรูปแบบหนึ่งเลยครับ
อธิบายเลย
ก็คือโรงเรือนต้องมีอย่างน้อยก็คือ 12คูณ5เมตร เทปูนโรยแกบ แล้วก็มีการอบไฟ มีการให้อาหารแบบท้ายรางจริงๆจังๆครับ
นี่จะเป็นลักษณะเหมือนไก่พันธุ์ทั่วๆไปเลย
ใช่ครับทำในรูปแบบอุตสาหกรรมครับ
อ๋อ เราต้องขุนอย่างดีเลย
ใช่ครับ
ไอ้ไก่ขุนพวกนี้ระยะเวลาการเลี้ยงนานไหม
อยู่ที่ประมาณ 60ถึง65 วันครับผม
60 ถึง 65 วันจะตกประมาณกี่กิโล
อยู่ที่1กิโล2ถึง1กิโล5ครับ
นี่คือความต้องการของตลาด
ใช่ครับ
ถ้าเกินนี้ตลาดก็ไม่ต้องการละมันขึ้นหม้อไฟไม่ได้
ใช่ครับ จริงๆก็ต้องการอยู่ครับ ถ้าเป็นในตลาดของแถบเพื่อนบ้านก็คือต้องการไซส์2โลขึ้นไป
อ๋อ
ครับผม แต่ว่าตอนนี้มีการเชือดขึ้นห้างแมคโครแล้ว ก็อยู่ที่ไซส์ S คือน้ำหนักแค่4ขีด ก็คือ
น้ำหนัก 4 ขีด
เลี้ยงแค่3สัปดาห์ก็ขายได้แล้วครับ
คือถ้าเลี้ยงแบบฟักไข่จะเป็นแบบอย่างเราอย่างนี้ทำแบบบ้านๆ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเลี้ยงขุนเนี่ยก็คือเป็นโรงเรือนมาตรฐานเลย
ใช่ครับ
ให้อาหารทางรางมีไฟมีการอบดูแลอย่างดี
ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะนี่ก็จะเป็นการแจ้งปศุสัตว์อีกแบบหนึ่งเลย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะจะต้องอยู่ในการคุ้มครองดูแลของปศุสัตว์โดยละเอียดด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อเราบอกว่าไข่พวกนี้เราไม่ให้แม่มันฟักเอง
ครับ
เราจะฟักที่ตู้อบตู้ฟัก
ครับผม ใช่ครับ
มันเป็นยังไงเราจะทำการคัดแยกไข่ออกไปฟักแบบไหนยังไง
ก็คือมีการเก็บไข่ทุกวัน แล้วรวบรวมไข่ไว้1สัปดาห์
ครับ
แล้วเข้าฟัก1สัปดาห์ผมจะมีไข่เข้าฟัก ทุกๆวันจันทร์ แล้วก็จะมีไก่ออกทุกๆศุกร์เสาร์อาทิตย์ ฮะก็คืออยู่ในตู้ฟักทั้งหมด18วัน
อ๋อ
ก็แล้วก็อีก3วันอยู่ในการอบเป็นตัวครับผม
ตู้ฟัก อ๋อก็คือจะฟักอยู่ในตู้เนี้ย
18วัน
ในอุณหภูมิที่เท่าไหร่
37.5 ครับ
37.5 องศาถ้าคุณผู้ชมสนใจตู้ฟักก็ติดต่อได้ที่นี่
ได้ครับผม
คราวนี้เรื่องรายได้ถ้าคุณผู้ชมสนใจที่จะเลี้ยงไก่รายได้มันจะอยู่ที่ประมาณอย่างไงคร่าวๆเลยอัตราส่วน
ครับ ตอนนี้ผมขายลูกพันธุ์อยู่ที่ตัวละ100บาท ฐานการผลิตของผมตอนนี้อยู่ที่ 400ถึง500 ตัวต่อสัปดาห์ ลองเอา 500 ตัวลองคูณ100 ดูก็อยู่ที่สัปดาห์ละ 50,000 บาท เดือนหนึ่ง200,000 ครับ
คุณผู้ชมเดือนหนึ่ง200,000แต่อัตราค่าอาหารเนี่ย1 ตัน
ครับผม
1,000 กว่าบาทเอง
ใช่ครับ
<laughs> เอานี่คุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจที่จะเลี้ยงไก่ดำเอช่วงนี้ถ้าจะมาหาเอติดต่อได้ยังไงมาดูยังไงเครือข่ายเอเป็นแบบไหน
ยินดีให้ติดต่อได้เลยนะครับก็คือตามเบอร์โทรศัพท์หรือว่าตาม Facebook ก็คือไก่ดำภูพานไก่ดำมองโกเลีย
อืม
ANA Farm
อืม
ครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับ 0879492260
ไก่ดำภูพานเลี้ยงง่ายรายได้ดี
ครับผมคนที่ต้องการเลี้ยงเนี่ยยังมีอัตราที่สูงอยู่คนที่ต้องการทำแบบจริงๆจังๆในรูปแบบของรายได้เสริม
อืม อ่า
ยังมีอีกเยอะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้เรียนรู้หรือว่าไม่ได้มาเรียนรู้ที่ฟาร์มจริงๆทางฟาร์มจะไม่ได้ขายให้ครับผม
เอาล่ะคุณผู้ชมครับอ่ะยังไงจะทำอะไรก็ศึกษากันอย่างจริงจังแล้วรายได้งามแบบเออย่างนี้นะครับวันนี้รายการน้องใบกำไรเกษตรก็ต้องขอขอบคุณเอเป็นอย่างมากครับที่ให้เราได้มาดูการเลี้ยงไก่ดำมองโกเลียที่ดูแล้วมันจะง่ายมากๆแล้วก็รายได้ดีแต่ถ้าคุณผู้ชมเลี้ยงไม่จริงจังนะฮะก็จะไม่ได้เป็นแบบเอนะเอเขาทดลองเขาพิสูจน์มาแล้วหลายๆปีกว่าจะสำเร็จขนาดนี้ต้องมาศึกษาอย่างจริงจังวันนี้ขอบคุณเอเป็นอย่างมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับผมครับ
คุณผู้ชมครับรายการของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้สัปดาห์หน้ายังมีอะไรดีๆให้คุณผู้ชมได้ดูอยู่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ที่แล้วไก่ดูสิฮะขนาดว่าอยู่เขาก็ไม่สนใจเลยฮะเขาทับกันเลยเนี่ยฮะคุณผู้ชมดูเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรเราเลยฮะ โอ้โหผมอิจฉา เขาก็ผสมกันอย่างเงี้ย
ครับผม
อยู่อย่างเงี้ยเลยนี่คือสดๆเลยนะนี่คุณผู้ชมเป็นคลิปนกไก่
ดีกว่าก็เลิก ดีกว่าที่ได้คบมาแบบเพื่อนก็น่าจะพอเห็น
ใช่ครับ
กันอยู่รู้ว่าเธอเองก็ รอใช่หรือเปล่า พอจะมีแนวทางเหมือนกันไหม ใจของฉันและเธอตรง